ครับผมครับสวัสดีครับพี่ไพรินครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กะบ่ต้องเกินอีหยังมากมายเนาะ
ครับ
เป็นจังไรงวดที่ผ่านมา
ไว้อ่านหมด
<laughs> เข้าเนาะ52 บ้านเลขที่ของ
เข้าหาซอง พอครับครับ
พ่อ เข้าหา
ฝันเห็นเราอย่างไรมันเข้าอย่างนั้นเด้แต่ผมบอกว่าซื้อตอนนั้นเนาะ
ครับเอามันแล้วไปเนาะตอนนั้นเนาะ
แล้วไปแล้วบัดนี้
เออเอามา
อันนี้ก็ฝันบัดนี้ก็เอาตกไม้เนาะเนี่ยวันที่ 16นี่เนาะ
เอางวด วันที่16ไหม
มีนาเนาะบัดนี้เนาะ
ครับ ครับฝันเมื่อหึงพี่ไพริน
วันนี้ฝันวันที่3ครับคือว่าเขานัดกันนะนัดกันคือว่าสมานะ
ฝันวันที่ 3 อ๋อครับครับ
ผมก็ติดธุระไปนะ
ครับ
ไปเอ็ด
ผมมีธุระเนาะมื้อนั้นเนาะ
ครับ
ครับผม
ว่าแอดก็มีธุระผมก็มีธุระผมก็ไปทางสุรินทร์เนาะ
ก็เลยบ่ได้เข้ามา ครับฝันว่าจังไดครับ
ฝันว่ายายคุณยายนั่นว่าให้ไปเมืองเก่าไปเบิ่งครับเมืองเก่าไปเบิ่งเมืองเขาลงจากหิ้งพระแม่ผมเลยเด้ผมฝันเห็นเด้
หมองเก่า หิ้งพระแม่อยู่ไสครับ
อยู่บ้านเก่าผมเด้
อ๋อ
มองที่ว่าที่ผมไปเบิ่ง ตอนสองหานะ
บ้านเลขที่
ครับ
ลงมียิ่งเท่า
มีคนพ้นเฒ่าเลยลงมาแต่งตัวงามๆเลย
ครับ ครับ
ลงมาเราว่าบักลาไปเบิ่งเมืองเก่าเบิ่งเราว่าเบิ่งได้เมืองเก่า
ครับ
บ้านหลังเก่าเออบ้านหลังเก่าก็เขาลือหมดแล้วเด้ผมว่าซั่นเนาะเขาลือหมดแล้วเด้
ครับ ครับ
นู่นไปอยู่ข้างนอกคนใดทางลาดย่างคนใด
ครับ
เออ อีพ่อมึงเลยไปเบิ่งเบิ่งพ่อมึงอยู่เบิ่งคนว่าซั่น
เอา มองพ่
ครับ
ออยู่บ่เสมอ
พ่อตายแล้วครับก็เสียตั้งแต่ปี2557พุ่นแล้วครับ
พ่อตายตั้งแต่ปี 57สิให้ไปเบิ่งหม่องใดหั่นนี่
ครับ ไปเบิ่งมองเขาเผาอันนี้เผาเหล้าอันนี้บ้าน
เผา
ครับเผาเหล้าอยู่ให้อยู่หน้าผมเด้สวน
อ๋อเอาเราไปเผาไว้อยู่หน้า
ครับอยู่สวนเด้
เพราะว่าคนเฒ่าสมัยตะกี้บ้านเฮาเนาะ
ครับ
ส่วนมากก็สิเอาไปเผาไว้อยู่หน้า
ครับ ครับ
ให้ไปเบิ่งหม่องจังใดมัน
วันนี้เขาว่าทั้งไม้ทั้งถ้วย ทั้งเสานั่นล่ะที่มันใหม่ว่าหมดอะนะ
อ๋อยังกองไว้อยู่หม่องนั้นอยู่แม่นบ่
ตอนนี้ ร้านผมอะนะตอนนั้นผมก็ไปอยู่ละวันนี้ไปซักไว้นะมองกระดูกกระเดี่ยวที่เอาไปบ่หมดนะที่ก็ควัก
ครับครับ ขี้เถ้าอ่ะ
ผมว่า ครับผมเราเป็นคนขุด
ครับ
กับสับเปลือน่ะนะ
ครับ
แล้วก็เอาลงแล้วก็เอาไม้ที่ไม้ซ้ำนี่เนาะ
ไม่ซ้ำ
ยาว
ไม่ยาวๆครับ
ยาวเป็นเสาแล้วครับไม้ท่อนน่ะนะไม้บ่หมดแล้วผมปักไว้นะ
ครับครับครับ
ต้นกล้วย3ต้นน่ะนะ
อ๋อเอากล้วยปลูกไว้นำ
ครับ
ใส่กระดูกแล้วสมัยตะกี้เอากล้วยปลูกใส่กระดูกไว้เนาะ
ครับ ครับ บัดนี้แล้วเขาว่าให้ไปเบิ่งนั่นผมก็ไปโทรไปบอกให้หลานไปเบิ่ง
ครับ
หลานว่าให้ลูกสาวไปเบิ่งลูกสาวผมก็ไปก็ไปพาไปเบิ่งเบิ่งมันว่ามันมีอย่างไงผมก็เอาขนมมายังเอาน้ำแดงยังไปไหว้พ่อผมนะตรงที่ศพเผาศพผมนะ
อ๋อ ครับครับ
บัดนี้ก็ว่า ผมเลยบอกว่าเลขมันอยู่มาหันได้เลยนั่นแหละตั้งแต่ก็ต้องอยู่ผมว่าสิผมเลยว่าผมเห็นเลข คือว่าไม่กระดานก็ต้องอีหยังสักอย่างหนึ่งอะผมว่าซั่นน่ะเห็นว่าผมโทรไปบอกเล่า
อืม ครับ
บอกแอดน่ะนะ
ครับครับ
บอกว่า มันมีวะต้องมีล่ะแอดว่ามีบ่ผมว่ามีผมว่าซั่นนะต้องมีแหละเพราะว่าผมจำได้ว่าผมเป็นคนอยู่หันเองเนาะ
ครับครับ ครับ
ครับ วันนี้ไปเบิ่ง เมื่อวานก็ไปเด้มื้อก่อนก็ไปเด้
อ่า
มันแม่นว่าไป มื้อเดียวเด้
ครับ
มื้อก่อนไปแล้วไปเว้านำอยู่บ้านนั่นแหละพี่น้องอยู่บ้านล่ะ
ครับ
บัดนี้เมื่อวานก็ไปเอาขยังไหว้เพิ่น
อ่า
จุดธูปจุดเทียนบอกเล่านะ
อ๋อที่เมื่อวานอ้ายว่าอ้ายสิไป
ครับ
ผมบอกว่าอ้ายไปแล้วมีตัวเลขหยังทายไว้เด้อ
ครับ ครับ
เออ
วันนี้ผมก็ถ่ายมา
อ่า
ร้านนี้เป็นคนไทยไม่ยิ่งบริสุทธิ์เลยได้เป็นคนไทยนี่เด็กน้อยทำได้อยู่ม.1เลยได้ถ่ายให้นี่
อ๋อ อืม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 
ผมก็ยังกราบไหว้พ่อผมบอกเนาะว่าร้านก็เบิ้งว่านี่เนาะครับ นี่ก็ถ่ายไว้อยู่แล้วครับนี่ครับ
อ่า
นี่ครับ
อ้ายทายไว้อยู่แม่นบ่ตัวเลขมันอยู่น้ำหยังอ้าย
ถ่ายไว้อยู่ครับนี่ อยู่มันอยู่คล้ายๆกับกระดานคล้ายๆกับถ้วยนั่นแหละ
กระดานหรือบ่กระดานกับถ้วยละ
คันมือกระดานกับถ้วยแล้วครับมันดำหมดนะ
อ๋อ มันดำหมด
ครับนี่ครับ
อืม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 
มันดำหมดนะ นี่ครับ นี่ครับเบอร์เดอร์ FC
เดี๋ยวผมสิขยาย
ครับ
นะครับตัวเลขชัดแห้งนะครับท่านผู้ชม
จนมือคนงึดละหลายคนอยู่ในพี่น้องก็เบิ่งอยู่หลายคนอยู่เลยครับอยู่หัน
อืม อืมอืมท่านผู้ชมเบิ่ง
จักสิเป็นเลขอย่างพ้นแต่ตัวน้ำเป็นเลข4อยู่แล้วล่ะ
สี่
ครับตำแหน่งอยู่แต่ตัวกลางเนี่ยเบิ่งเอาแอด
ตัวกลางนี่ถ้าบ่8กับ3
คันว่า8กับ3เนี่ยผมว่าเครื่องสั้นเลยผมมัก8ได้ผมว่าคล้ายๆ 8
ไอ้นี่มันน่าจะเป็นถ้วยเป็นจานบ่
ผมว่าสั่นละมันมีถ้วย3อยู่หันเนี่ย 3ใบเด้อยู่หันื
อ ม
ครับแต่ตัวนี้มันดำหมดเลยนะตัวนี้มันดำด่างๆดำๆด่างๆอะนะ
อืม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 
จนพวกพี่น้องผมงึดคือกันเอ้ามันเป็นยังสี่ไผมาเฮ็ดเอ้าจังแล้วเนาะผมไม่ได้อยู่
ผู้ใดมาเขียน
ไผมาผมมาถามว่าไผมาเขียนเนาะจังแล้วผมไม่ได้อยู่นี่เลยผมอยู่บ้านพื้น
เบิ่งดีๆนะครับท่านผู้ชมถ้าบ่8กับ 3แต่ว่า 4กับ1นี่ชัดเนาะ
เบิ่ง ผมว่า8กับ3 เลยผม ชัดครับ
มันมีหลายรูปอยู่แม่นบ่อ้าย
มีอยู่ครับร้านมันให้ทายหลายใบอยู่เลยมันทายไว้
นี่ อยู่นี่นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับนี่ก็ อีกรูปหนึ่ง
ครับ
นะครับ แต่ว่า3น่าจะชัดเจนกว่านะอ้าย
ผมว่าเขามา8กับ3เลย
เนาะ
ครับ
เอา431 นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าบ่431กับ
8 1โน
481
สองอย่างนี่แหละ
แม่น
ครับ แต่ผมว่า
คุณชัดเถอะละอ้าย
มันว่าอยู่ผมยังว่าอยู่ คล้ายๆกับคล้ายกับคาเลย
อีหยังดังแกะๆ
ยังไงครับ โอ้
วิทยุ นะครับท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเป็นเลข ถ้าบ่431กับ481คือชัดแต่ละอ้าย
ครับ ยังว่าอยู่ครับคล้ายกับข้าว
มีคนไปเขียนไว้บ่
บ่เลยไผสิไปเขียนเอามังคันมันมีคนกลับไปดื้อ เฮี้ยนคือหยังนี่
ผีหลอกอยู่บ่
ยังว่าอยู่นี่
โอ้ย
ก็เขาเผาอยู่หันเนาะ
เออ
สองศพเด้อยู่ในหมองนี่ พี่ชายผมนำเด้
อืม
ตอนเฮ็ดบุญเขาเผาอยู่หมองนี้เลย
เบิ่งหลายๆรูปนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เบิ่งว่านั่น
แต่ว่าถ้าเบิ่งนี่เป็น431นะไอ้
ผมว่าคือกันเลยผมว่าคันบ่3กับ
ถ้าว่า3กับ8
กับ8สองอย่าง ครับ มันมีสำนีเลย
รูปแล้วก็คือตามที่เห็นในตาเฮาเนาะ
ครับ
ก็4บ่481กับ 431 4กับ1นี่ชัด
ครับ ชัดครับตัวนี้ชัดอยู่ครับกับตัวนี้ครับตัวหลังนี่ตัวนี้มันบ่ค่อย
ระหว่างตัวกลางนี่
ตัวกลาง
3กับ8นี่
3กับ8จักตัวใดกันแน่ก็บ่จักเลย
ครับ ครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะ
ครับ
มักก็จังค่อยตาม
ครับ
บ่มักก็ผ่านเนาะ
ผ่านครับ
นะครับผมขอบพระคุณพี่ไพรินหลายๆครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
กราบนมัสการครับปู่ วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องช้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ FC ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยัง มีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน FC เนี่ยบ่ครับ
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องช้างนี่ความเป็นมา คือประเทศไทยเฮานี่มันมีช้างคู่บ้านคู่เมืองมาตลอดมา
ครับ
นับว่าพระกษัตริย์องค์ใดก็สร้าง ที่เป็นมหากษัตริย์ต้องใส่ช้างคู่บ้านคู่เมือง จึงเป็นประเพณีนับถือช้างเป็นคู่บ้านคู่เมืองมาแม้แต่ธงชาติสมัยก่อน
ครับ
ก็ยังใส่ช้างสามเศียรทางเอราวัณ ทวนมาเปลี่ยนเป็นทรงสามสีทุกวันนี้
ครับ
คือคู่บ้านคู่เมืองเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาที่ตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้ง่าช้างมาลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ลูกดาดโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ ครับ
มีพุทธคุณมีพุทโธมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปเอายุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
สำหรับญาติโยมเอาไป
อืม
เรื่องพุทธคุณอันนี้อยู่ด้วย กรรมที่เขาสร้างมา ทำดีผู้นั้นก็ได้แล้วไว้ ทำบ่ดีก็ค่อยสิได้ขึ้นไปเองเสียท่านหมู่บ่ได้เด้
ครับ
มันจะอยู่น้ำบุญที่กันสร้างขึ้นมากุศลที่สร้างมันสิลงไหลบ่ทอกัน ผู้เร็วผู้หนึ่งซาบ่ใช่ว่าน้อยใจว่าเอ๊ะกูเฮ็ดสิตายคือบ่ได้คือหมู่บ่แม่นเดี๋ยวสักวันก็หลวงปู่หลวงท่ามเพิ่นทุกองค์เพิ่นสิซอย
ครับ
คือถือว่าเป็นลูกศิษย์เป็นลูกหาเพิ่นแล้วเป็นลูกเพิงลูกเทียนนะบ้านเฮาเอิ้น นี่ล่ะ
วิธีเอาไปใส่เด็กครับปู่
อันนี้สินี่ ให้เอาไปถือไว้ซื่อๆเด้อเอาใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าทองเปิดห้านเอาไว้หน้าห้าน มีกิจการเอาไว้กิจการ
คันเป็นพ่อค้าแม่ขายเขาใส่กระตาเงินจังซี่บ่ครับผม
แม่น พอไปหยังคือบ่อย่างสี ย่านคุ้มกิเลสเจ้าของบ่ได้
อืม
ไปสีแล้วมันบุญไหว
ครับ
นี่ยังบุญไหวกันอยู่เดียวนี่ มันเรื่องบอกว่าอย่าไปสีแล้วไปเมียเขาสั่งไปเพื่อโอ้ยมันผิดนะทั้งวินัยทั้งศีลทั้งบาปทั้งเกยังเฮ็ดบ่ได้นะมันผิดแฮง
ครับ
ผิดต่อทั้งโลกพร้อมนะ
อืมครับผม
จะมาเพิ่นให้ถือไว้ซื่อๆเอาไว้คันมีหยังว่าอ้วนคือบ่ดีแต่ยกใส่หัว เหมือนนวดอธิษฐาน คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด นะวัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมาเจดีในเมืองไทยเพราะว่าปู่คูณปู่ซ่าปู่มันต้องไปฝึกอยู่ภูเขาคุ้ยเบิดคือประเทศลาวปู่มะโรงปู่บุญมาก นะอยู่ ผู้บ่าวนี่ก็จะเป็นสายของหลวงปู่เพิ่น
ครับ
นาที่มีชีวิตอยู่คู่มือนะยังมรณภาพนี่คือหลวงปู่เร็ว มันโน่
ครับ
นี่ ยังมีชีวิตอยู่นะเด้กับปู่ศรีนอกจากเพิ่นก็มรณภาพไปเบิดแล้ว แต่ว่ามีเหลือแต่ลูกหลานลูกเหลนคืออาตมานี่ก็ เพิ่นเอิ้นว่าหลานเขย
อืมครับผม
ปู่แม่ออกคือได้นะนั่นหลานสาวเพิ่นอีหลี
ครับ
นั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นออกจากหลานเพิ่นบ่ได้คันไปแล้วก็เปโลได้หาน่ะที่บอกไปบ่ฮู้แล้วแต่ว่าเพิ่นได้คุ้มอยู่ตลอด
ครับโอ้ยสาธุ
นั่นล่ะความเป็นมา จังว่าได้มาเฮ็ดเป็น
สาธุสาธุ
น้องสร้างขึ้นมา อันนี้บาทเพิ่นให้ตักเป็นบาทใหม่ เวลาไว้บาทคือกองเขากองเขาคือเขา อย่างอื่นไม่ใส่ ไม่ใช่กองเขาไว้แต่เวลาปลุกเสกนี่น้องสร้างถึงได้มีกองเขาเดี๋ยวไปหาซื้อกองเขา เขามีแต่น้องสร้างนี่ง่าสร้างหนังสร้างอยู่ในนี้เบิดมี อันนี้ให้เบิด ว่าจริงบ่จริงนะเฮ็ดมันเกี่ยวกับสร้าง แล้วอยู่บ้านนี่ก็เป็นบ้านดอนสร้างบ้านมันต้องน้ำสร้าง
สาธุสาธุสาธุ
ตัวขอสร้างนี่เขาบูชาไปเบิดตัวขอสร้าง ตัวขอสร้างเขาอยู่บูชาเบิดมีหมดเลยไปมาขอไปจนเอาไปจะน้องสร้าง อย่าเพราะเป็น มาคือเป็นสิริมงคลแน่ให้ลูก